สวัสดีครับ สวัสดีครับ เออ เราจะมาดูลูกค้าคนต่อไปลูกค้าคนที่หนึ่งร้อยสี่ครับผมเฮ้ยเราเถิบได้นะเนี่ย จะโครมลงมานะ <laughs> เราจะมาดูลูกค้าคนที่หนึ่งร้อยสี่ถามว่า อาจารย์ครับ ผมเลี้ยงกุมารทองอยู่ทั้งหมดแปดตัวแปดตนเขาเรียกแปดตนนะคะ ไม่ใช่แปดตัวนะลูกนะ <coughs> กุมารทองแปดตนนี้ยังอยู่กับผมหรือไม่ แล้วคอยช่วยผมหรือเปล่า แต่ผมเลี้ยงตลอด และผมก็ดูแลเป็นอย่างดี ตลอดเวลาปีนี้ปีที่หกแล้วครับผม ฉะนั้นกุมารทองยังอยู่กับ กุมารทองยังอยู่ทุกองค์เลยค่ะ แล้วก็ทุกองค์ก็ดีหมดเลย แล้วก็น้องน้องทุกตนนี่เขาเรียกว่า มี มีแบบมีตัวตนมีแบบว่ามีสัมผัสกับน้องหมดเลย ฉะนั้นน้องไปไหน เขาไปด้วย น้องทานอะไรเขาทานด้วย เพราะน้องใช้วิธีการเรียกทานทุกอย่างเลยอะ่ะ อืม ฉะนั้นน้องก็เลยจะกลายเป็นคนชอบกินขนม ชอบทานขนม ชอบทานน้ำส้มน้ำหวาน ชอบทานอะไรที่แบบว่าก้องแก้งก้องแก้งเหมือนเด็กใช่ไหม ฉะนั้นอาจารย์บอกเลยว่ากุมารทองทุกตนอยู่กับน้องหมดเลยค่ะ ไม่ต้องห่วงค่ะ เลี้ยงต่อไป เลี้ยงแล้วได้ดีนะคะ เลี้ยงต่อไปเลยค่ะ ไม่ไม่มีองค์ไหนโกรธ ไม่มีองค์ไหนเคืองนะคะ ทุกตนแบบอยู่อย่างสุขสบาย สบายมากเลย แล้วก็ทำให้น้องดีด้วย บางทีน้องสอบไม่ได้น้องยังสอบผ่านเลย จริงเปล่า <laughs> จริงเนาะ อืม เนี่ยอาจารย์มีประสบการณ์เรื่องกุมารทองจะเล่าให้ฟัง อันนี้เป็นเป็นเรื่องจริงเลย คือลูกศิษย์อาจารย์ ลูกศิษย์อาจารย์เองเขาก็เลี้ยงกุมารทองใช่ไหม ทีนี้เขาเลี้ยงกุมารทองเขา อืมเขาเอาอะไรไหว้นะซาลาเปาปะ เข้ากุมารเขาเอาซาลาเปาไหว้ไหว้กุมารทองอ่ะ แล้ว อาจารย์อาจารย์จะเล่าจะนินทาลูกศิษย์นะแต่อาจารย์ลืม แล้วคือเขาแบบ เขาก็ไหว้กุมารนี่แหละ แล้วกุมารเดี๋ยวนะกุมารทานกุมารกุมารกินเอ่อซาลาเปาทุกวันหรือเปล่า หรืออะไรนี่แหละ แล้วอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ แล้วอาจารย์ก็มาท้องอืดอ่ะ คืออาจารย์เป็นคนปลุกเสกกุมารทองอะ <laughs> อาจารย์ปลุกเสกกุมารทอง แล้วอาจารย์ก็ท้องอืด ท้องอืดแบบหูยทุรนทุรายแบบหูยปัญหาเยอะมากเลยสารพัดนู่นนั่นนี่ แต่สุดท้ายจนแบบว่ามารู้ต้นตอว่ามันเกิดมันเกิดอะไรขึ้นทำไมแบบท้องอาจารย์มันไม่ดีเลยอะไรเงี้ย ลูกศิษย์อาจารย์บอกว่าอาจารย์เป็นเพราะผมเลี้ยงกุมารเอ้ยเพราะผมเอาซาลาเปาเลี้ยงกุมารทองหรือเปล่า <laughs> จริงๆมันไม่น่าจะเกี่ยวกันเนาะเออแต่มันเกี่ยวนะการละครั้งหนึ่งนานมาแล้วอาจารย์เคยเป็น ไม่รู้อาจารย์ไปปลูกเสกอีท่าไหนไปปลูกไปปลูกจิตปลูกใจอีท่าไหนอะกุมารทองถึงแบบว่าทำให้อาจารย์ท้องอืดคือพยายามจะสื่อไงเพราะลูกศิษย์เขาอยู่กับอาจารย์ใช่ไหมพยายามจะสื่อว่าแม่หนูไม่ไหวแล้ว ให้เขาเปลี่ยนอย่างอื่นเลี้ยงหนูบ้างเถอะ หนูไม่อยากกินแล้วอะไรประมาณนี้หรือเปล่า ประมาณนั้นเนาะ คือก่อนที่อาจารย์จะมาเป็นอาจารย์ปาเนี่ยอาจารย์จะเล่าอะไรให้ฟังเออวันนี้อาจารย์อยากเล่าอยากเล่ามากเลยเพราะว่าอาจารย์เคยแบบว่าเมื่อก่อนอาจารย์แบบเออเขาเรียกว่าเสน่ห์ยาแฝกอาจารย์ก็ทำเออแต่อาจารย์ไม่เคยทำให้ตัวเองนะเพราะอาจารย์คืออาจารย์สวยอยู่แล้วไงอาจารย์ไม่ไม่ต้องใช้เสน่ห์ อาจารย์ก็ไปทำไปทำอีท่าไหนไม่รู้ไปท่องคาถาผิดอีท่าไหนไม่รู้คือจะทำให้ลูกค้าไงฮะแต่กลายเป็นว่าคนที่ลูกค้าให้ทำให้ก็คือแฟนสามีลูกค้ามานั่งหามานั่งรออาจารย์เช้าเย็นเช้ามาทุกวันทุกวันมานั่งที่ลงหน้าหน้าร้านน้ำหอมอาจารย์อ่ะเออแต่อาจารย์ก็มานั่งคิดว่าเอ๊ะหน้าคนนี้มันคุ้นๆนะก็คือคนที่อาจารย์อ่ะ ทำให้ลูกค้าแหละแต่อาจารย์ไปไปแบบว่าไปทำพิธีพลาดอีท่าไหน แฟนลูกค้ามานั่งคือมาหลงเสน่ห์อาจารย์แก้กันแทบตาย <laughs> เออฉะนั้นกว่าจะมาถึงจุดนี้กว่าจะมาเป็นอาจารย์ปานี่แบบโหชีวิตต้องผ่านอะไรต่อมีอะไรมาเยอะแยะเลยอะเออแล้วก็แบบเขาเรียกว่า มีทั้งประสบความสำเร็จในครั้งเดียวมีทั้งพลาดแล้วแก้แล้วอะไรแล้วมีทั้งอู้สารพัดนะคะฉะนั้นการทำให้มันประสบความสำเร็จครั้งเดียวมันง่ายมากเลยแต่การที่ต้องตามแก้ตามอะไรเนี่ยยากมากโดยเฉพาะแบบช่วยตัวเองยากจริงๆค่ะฉะนั้นอาจารย์จะบอกว่าเรื่องพวกนี้เชื่อไว้ก็ดีกว่าอาจารย์จะมีวันนี้อาจารย์ผ่านร้อนผ่านหนาวมาในโชคโชนปางตายก็มีค่ะเอออยากให้อยากให้เห็นกันทุกคนอยากให้ทุกคนรู้ว่ามันเป็นเรื่องที่แบบ โอ้ยอีกภพหนึ่งที่มันลบหลู่ไม่ได้เลยนะเออแต่ว่าอย่างที่บอกแหละคนเชื่อก็เชื่อคนไม่เชื่อเขาก็ด่าเนาะบางคนด่าจนแบบว่าสั่นเหมือนเหมือนเหมือนทรงเข้าก็มีฉะนั้นคลิปนี้ไว้แค่นี้นะคะแค่เล่าสู่ สู่กันฟังเพราะยังไงอาจารย์บอกเลยว่ากุมารทองของหนูของน้องอ่ะอยู่ครบทุกองค์ครับอยู่ดีมีสุขมีความสุขดีคลิปนี้ไว้แค่นี้นะคะสวัสดีครับเลิฟๆคงต้องกลับแล้วแหละดูสิ
มืดแล้ว
มืดมืดมืด <laughs> สวัสดีครับผมกลับแล้วมืดมากเลย